ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมก่อนอื่นก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม วันนี้เรามาเก็บงานครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับผม สบายสบายครับวันนี้เก็บงานแล้วครับ สระลูกนี้ในราคา50,000ครับผม ความลึก2ชั้นครับ นี่ครับพี่น้องขออนุญาตครับผมนี่2ชั้นครับ เพราะว่าฝั่งนี้มัน เนินมันสูง ขออนุญาตมาตั้งกล้องอยู่ครับ นี่คือเจ้าภาพ เจ้าภาพผู้ที่จะจ่ายเงินเราครับผม ทำดีมีรางวัลนี่คือสโลแกน ของทีมงานเราครับผม หัวใจสำคัญในการทำงานก็คือ ขออนุญาตพูดเสียงในที่ผม ตอนสำคัญของการทำงานก็คือตอนสิจบแล้วครับพี่น้อง ไม่อย่างนอกตอนสิจบ ว่าปัญญังครับผม ตอนที่มันสิจบครับก็หมายความว่า ตอนที่เราจะเก็บงานครับผมนี่คือตอนจบครับ ตอนจบครับเขาสิเก็บแบบไหนครับพี่น้องเก็บให้มันงามครับพี่น้อง ครับเก็บให้มันงามครับพี่น้อง เก็บแบบไหนล่ะ สวัสดีก่อนนะครับผม ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ครับผม เก็บให้มันงามพี่น้องคือรีดให้ถึกใจเจ้าภาพแล้วครับพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นมักจางมักเข้มเขาก็จัดให้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ตอนนี้นะครับผมตอนที่เราจะได้ทิปหรือไม่ได้ทิปก็คือ ตอนที่ เจ้าภาพชี้นิ้วสั่งงานตอน จะจบนี่แหละครับผม ตอนเริ่มต้นวันสองวันเนี่ย ไม่มีปัญหาหรอกครับผม แต่ตอนที่จบนี่แหละครับพี่น้อง เราจะจบยังไงมันถึงจะสวยงามครับผม จบยังไงถึงจะให้ถูกใจเจ้าภาพครับผม เฮ็ดบ่งามเฮ็ดบัดสิแล้ว ปานตีนเคียแบบซี่ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> แต่เฮ็ดมา2มื้อ3มื้อ เฮ็ดอย่างเต็มที่บัดยามสิจบเจ้า สมมติว่าเจ้าภาพเขาสั่งให้เก็บก้อนดินที่มันไหลลงไปในสระประมาณสักก้อนหนึ่งเนี่ยแบบว่ามันเป็นก้อนใหญ่ เราก็ต้องเก็บครับพี่น้องเราจะคิดว่าโอ๊ยภาษาก้อนเดียว บ่เก็บก็ได้ตัวเดี๋ยวมันก็ไปไม่ได้ครับพี่น้องก็คือ หลักการทำงาน ของมืออาชีพเราก็คือ เราจะจบยังไงให้ถูกใจเจ้าภาพครับผมทุกท่านครับผมที่ ขับรถแมคโครมือใหม่ทั้งนั้น เราจะต้องเก็บให้ถูกใจเจ้าภาพครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม จากประสบการณ์ที่เราขับรถมานานโดนเตือนเราไหมพี่น้อง โดนปานไหนล่ะบางคนถามก็เอา ครับตั้งแต่หัวพระท่านงอกแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็หัวงอกแล้วก็สิโดนเตือนตัวแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องขุดสาครับ บางท่านว่าเอ๊ะแล้วมันมีก้อนดินที่มันไหลลงไปคือตรงนั้น มันเดแขนไม่ถึงครับ คือมันยืดแขนไม่ถึง มันตูดไม่ได้ครับพี่น้อง ไม่อย่างนอกตูด <laughs> พูดไทยไปด้วย พูดภาษาอีสานปนไปด้วยครับพี่น้อง นี่ครับผม เก็บ2ชั้นครับ2ชั้น2ชั้นก็จะทำง่ายนะครับพี่น้อง ถ้า3ชั้นนี่ก็โอ้ สามชั้นก็ทำได้ครับแต่ว่าก็จะยากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งถ้า4ชั้นล่ะ4ชั้นถ้าเป็นบ่อกว้างก็ทำได้แต่ถ้าเป็นบ่อแคบก็ทำยากครับผมหมายถึงว่าสมมติว่า สระ ความกว้างประมาณ30 เมตรเนี่ยแต่ทำถึง4ชั้นเนี่ย เวลาเราลงไปลึกๆเนี่ย เวลาเราที่จะไล่ ระดับเป็นชั้นเนี่ย มันเสียยากจะน้อยพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดได้อยู่ สอบประดิษฐ์เฮ็ดได้อยู่ครับพี่น้อง ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทันอุ้ย <laughs> ว่ามันเป็นล้อดอเก่าครับผม นี่ครับผม รีดครับผมรีดให้ถูกใจเจ้าภาพ ปัดงามครับ ทำลูกแก้มสาวซ้ำน้อยแล้วครับเนี่ยครับ บาดนี้ด้านนี้ก็เอาหลัง นี่ค่อยๆแต่งครับมือเบาๆครับเบาๆเบาๆอย่าบายแห้ง <laughs> อย่าบายแห้งพี่น้อง ขออนุญาตแปลเป็นไทยครับ อย่า อย่างหรอกบาย บายในภาษาไทยเพิ่นว่าอย่างหรอ อย่าจับ อย่าจับแรงโอ้ยครับ นี่คือภาษาไทยครับอย่าบายแห้ง นี่คือภาษาอีสานไทย ก็สิแปลว่า อย่าจับแรงครับผมถ้าจับแก้มผู้สาวน่ะ <laughs> บาทนี้ครับอันนี้เหลือชั้นสุดท้าย เราก็ปัดมาเลยพี่น้องนี่